สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า เขาคิดและมองคุณเป็นคนแบบไหน การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย ไพ่ที่เปิดได้นะคะมี The Sun The Star The Tower สิบไม้แปดดาบสิบเหรียญ Queen เหรียญ The Wheel The Emperor หกถ้วย ใต้สำรับ The World ไร่ก็ยังลังเลสงสัยอยู่กับ The Tower ก็เลยขอขยายหนึ่งใบได้ไพ่ Strength เราก็มาเริ่มกันเลยว่าเขาคิดแล้วมองคุณเป็นคนแบบไหนแน่นอนนะคะ The Sun The Star นะคะ Tower เป็นคนที่มีความคิดแบบแนวสร้างสรรค์ แนวที่เอามาประยุกต์ใช้ได้จริง เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดอะเซอร์ไพรส์เขาอยู่ตลอด ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ขนาดนี้หรอ จะเป็นไปแต่ว่าเซอร์ไพรส์ในลักษณะที่ช็อกในด้านด้านด้านบวกนะคะเฮ้ยคิดฉันคิดว่าเธอเจ๋งแล้วเฮ้ยเธอมีของอีกเหรอ เธอมีอะไรอีกแบบมาให้ฉันได้แบบตื่นตาตื่นใจได้อีกเหรอ แต่ว่าเป็นพลังงานบวก คุณเป็นคนที่มีชีวิตชีวา มองโลกในแง่ดีตามความเป็นจริงอะนะ เหมือนแบบเอออยู่ใกล้แล้วก็สนุกสนาน มีความความอบอุ่นนะคะ มีได้ได้ทั้งแสงสว่างนะคะแสงสว่างก็เหมือนจากไอเดียความคิดนะ เป็นผู้นำทางการแก้ปัญหาการแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย มีความจริงใจให้อืมคุณเป็นคนมีความจริงใจด้วยด้วยความบริสุทธิ์ออกมาจากข้างในนะคะ ไม่ได้มีพลังแบบเสแสร้งหรือว่าแกล้งทำ เป็นความหวัง ความสบายใจ มีความรู้สึกสงบเวลาอยู่ใกล้ มีพลังงานของการแบบเยียวยารักษาบาดแผลบาดเจ็บ ทางจิตใจทางอารมณ์ อ่อนโยนนะคะน่าน่าเข้าใกล้เป็นพลังงานที่ไม่ว่าไม่เพียงแต่เขาหรอกเขาอาจจะสังเกตว่าผู้คนอยากเข้าใกล้คุณจังเลยอะดูมีความสงบและร่มเย็นภายใน ทีนี้ The Tower ก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย หรือแม้แต่กระทั่งคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองก็ทำเลย เปลี่ยนแปลงเลย ไม่ยึดติดอะไรเก่าๆ ไม่ยึดติดกับเทรนด์ขอให้แบบมาจากความซื่อสัตย์ของตัวเองจากข้างในอยากทำนี้ คนอื่นรอบข้างจะว่ายังไงก็ตาม แต่ว่าซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกความเป็นตัวเองอะข้างในอะตัวตนข้างในนะคะอืม ความคิด อิสระ นะคะเป็นคนที่มีพลังของความกล้าแกร่ง เข้มแข็ง บางทีก็ ออก จะมีความดุดันอะเนาะ เวลา เวลาเย็นก็เย็นเย็น เวลาอบอุ่นร่าเริงสดใส ก็ดูน่ารักดูน่าเข้าใกล้น่าเข้าหาแต่ว่า The Tower Strength อะเวลาจะลุยจะทำอะไรเนี่ยดูเอาจริงเอาจัง แปลกไปอีกแบบ แปลกไปอีกมิติที่เขาไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน สิบไม้หากเขาได้เห็นการทำงานของคุณหรือการใช้ชีวิตของคุณเขาได้รับรู้มาเขาก็มองว่าหนักเกินไปไหมชีวิตนี้เหมือนคุณจะ มีภาระ ความรับผิดชอบมากเกินไปไหม มีใครช่วยเหลือคุณหรือเปล่า เป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบอะไรที่ กดดันในชีวิตแต่ก็ชอบอะไรที่มันท้าทายอ่ะ เหมือนไม่ให้ใครไม่อยากให้ใครเป็นคนที่เอาไม่อยากให้ใครมากดดันชีวิตคุณแต่ว่าคุณคุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณกำลัง กดดันชีวิตตัวเองอยู่อย่างนี้หรือเปล่าที่เขาที่ที่เขามองอ่ะ อืม เหมือนอยู่ภายใต้ความกดดันได้แบบ อืมสงบนะ ก็แน่นอนอะว่าผ่านอะไรมาบ้างอะ เข้าใจ เข้าใจปัญหาบางทีก็ไม่ได้อยากอยู่กับปัญหาแต่ว่าแปดดาบก็คือ ใช้เวลามั้งอดทนให้ผ่านไปบางอย่างบางปัญหาบางอย่างต้องใช้เวลาคลี่คลาย พลังงานของสิบเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ มั่งคั่งนะเขามองอะเหมือนคนหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด หากหากนิสัยวาสนาคุณตอนนี้เป็นคน ทำบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนโดยที่ไม่ได้คาดหวังอะไรนั่นก็แปลว่าเมื่ออดีตนะจะหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาคุณก็คงเป็นคนที่ช่วยเหลือจุนเจือ ใครใครต่อใครทั้งรู้จักและไม่รู้จักอะ ถ้าเกิดมาในภพชาตินี้คุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีความมั่งคั่งแล้วก็มีนิสัยวาสนาที่ยังช่วยเหลือผู้อื่นนะผู้รอบข้างทั้งรู้จักและไม่รู้จักต่อไปก็แสดงว่า บุญเก่าของคุณด้วย การขยันนะความขยันด้วยนะคะเหมือนต้องเป็นคนที่ไม่อับจนง่ายๆหรอกนะคะ หากใครที่แบบรองานรออะไรอยู่นะส่งรีซูเม่ไปแล้วไม่เห็นได้งานสักทีอย่าเพิ่งน้อยใจเพราะว่า สิ่ง ทุกอย่างอาจจะสรรเลือกไว้ให้คุณแล้วว่าคุณจะต้องไปเจอกับงานแบบไหนนะสิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่อืมอันนั้นนอกไปขอแบบผ่านนอกเรื่องไปนิดนึงนะคะ เป็นคนที่คำพูดเชื่อถือได้นะ ทำอะไรจริงจัง ถ้าพูดถึง การที่เขาวางความสัมพันธ์กับคุณนะ ไอบอกเลยว่าคนคนนี้มีแผนที่ หากคุณยังคงคงคงเส้นคงวา ยังคงมี ความจะบอกว่าศีลเสมอกันแบบนี้อยู่นะ พัฒนาต่างคนก็ต่างพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้เขาก็อยากจริงจังด้วย แล้วก็พัฒนาไปในระยะนาน ระยะไกล นะคะ คุณดูเป็นคนอบอุ่นใจดี เอาใจใส่ผู้คน อาจจะมาจากการที่คุณดูแลตัวเองด้วยก็ได้ ดูแลตัวเอง ดูแลบ้านช่องห้องหอ ของตัวเองเป็นอย่างดี นั่นก็แสดงออกแล้วว่าคนที่ดูแลตัวเองแบบนี้ ใครอยู่ใกล้ก็น่าจะเป็นคนที่ดูแลผู้อื่นด้วย ไม่มากก็น้อยนะ อยู่ใกล้แล้วปลอดภัย เป็นดูเป็นผู้นำ แล้วก็ดูเป็นพ่อบ้านแม่บ้านสูงด้วย พร้อมที่จะดูแลแบบชีวิตคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพี่ปาน้าอา คือตามตามความเหมาะสมนะคะ ไม่ได้ดูแลแบบเอาอกเอาใจพะเนาพะนอแบบเป็นทาสอย่างเงี้ยไม่ใช่ จะมีพลังงานแบบอ่ะให้ในสิ่งที่ให้ได้ช่วยในสิ่งที่ช่วยได้ The Tower ตรงกับ The Wheel อะเนาะ มันเป็นพลังงานที่ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ เหมือนเชื่อว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอะอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อืมแล้วนิสัยใจคอน่าจะเป็นคนแบบ เปลี่ยนตัวเองตลอดไหม เปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนสีผม อืม ถ้าใครไม่เข้าใจก็มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่หลายบุคลิก แต่ลึกๆแล้วในใจของคุณอาจจะกำลังฝึกตัวเอง แบบ ไม่ให้ฝึกที่แบบไม่ให้ยึดสิ่งเดิมๆ มันมันก็ยากอยู่นะ เพราะว่าบางคนน่ะ ผมผมหน้าม้ายังไงก็หน้าม้าอย่างนั้นก็มี เขาจะทำทรงอื่นไม่ได้เลย แต่ตัวคุณเองนะอาจจะชอบหน้าม้าแต่ก็อยากขัดใจตัวเองนะ อาจจะแบบลอง ไว้แบบ ไว้หน้าม้ายาวแล้วรวบตึงข้างหลังนะ แบบให้เห็นหน้าผากแบบเนี้ยได้ไหม ฝืนใจตัวเอง เปลี่ยนตัวเอง ไม่คนแบบนี้ไม่เปลี่ยนคนอื่น นอกจากจะเปลี่ยนพลังงานของตัวเองเพื่อ เพื่อที่จะดูซิว่าถ้าใครคลิกกับเรา เดี๋ยวก็ดึงดูดเข้าหาเราเอง คนแบบเนี้ยไม่น่าจะเข้าหาใคร เท่าไหร่หรอก ไม่อยากเปลี่ยนใคร แล้วก็ ไม่ได้มีเวลาที่จะไปเข้าหาคนอื่น อะไรง่ายๆ เพราะดูภาระเราก็เยอะอยู่นะคะ นอกจากจะพัฒนาตัวเอง พัฒนาศีล พัฒนาการกระทำคำพูดอะถ้าใครที่แบบคลิกกันก็คงจะเข้ามาเอง แต่โดยพื้นฐานเรามีความน่าเชื่อถือ มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบเป็นที่ตั้ง ดังนั้นอะไรที่ตรงกันข้ามกับคุณก็จะถูกดีดออกไปนะคะ แน่นอนว่าความมีบุญบารมีอำนาจวาสนาด้วย The Emperor สิ่งที่เขาแบบ มองนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่คุมสถานการณ์ได้ดี นะมีเหตุผล ในการอ้างอิง ไม่ใช่คนแถนะ แต่ว่า ฟังแล้วคิดตามได้แล้วเข้าใจในรูปร่างที่เกิดขึ้นในผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือมันเออมันจริงอะ โดยไพ่หกถ้วยเนี่ย เหมือน อยู่กับคุณแล้วมันเหมือนกับว่า หรือระลึกนึกถึงคุณแล้วมันเหมือนกับ เหมือน เด็กอะเหมือนอยู่ใกล้เด็ก ห้าหกขวบ พลังงานบริสุทธิ์ถ่ายเทกันและกัน สนุกมีแต่รอยยิ้มบางทีไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยนะ เข้าใกล้ๆแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจจังเลย รู้สึกดีแหละ สมบูรณ์แบบในความคิดเขาตัวคุณอะ เติมเต็ม เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้เขาอะ อืม จุดหมายปลายทางเดียวกัน The World สิ่งที่ทำเนี่ยก็เพราะว่าอิสระหรือเปล่า บางทีการคนเราอันที่คนเราแบกภาระเยอะในช่วงนี้เพื่อที่จะ อิสระ มีความอิสระเอ่อใน อนาคตอันใกล้นี้หรือเปล่าอะทำให้มันเสร็จเถอะ ไม่อยากให้มันเป็นดินพอกหางหมูอย่างเงี้ย มีภาระก็มีหน้าที่ก็ทำไป อืม เนี่ยสิ่งที่เขาคิดแล้วมองคุณดีมาก ดีมากไหมดีมาก บางทีน่ะแม้จะอยู่ภายใต้อำนาจวาสนา แต่ว่ามันเป็นภายใต้สำรับมันได้ The World มันก็เหมือนกับว่าเป็นหน้าที่มันเป็นบทบาทที่ต้องทำ นะเป็นบายมีปลายปากกาที่จะต้องเซ็น แต่ก็ต้องคิดแบบรอบคอบ มีความแข็งแกร่งในตัวอดทนอดกลั้นต่อการยอมรับความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ฉันเปลี่ยนแปลงปฏิวัติตัวของฉันเองก่อนเลย ปฏิวัติ mindset ปฏิวัติ คำพูดการกระทำ แบบนี้อะค่ะ อืม perfect นะ perfect ไม่คำว่า perfect ก็ มัน perfect ในลักษณะที่ ไม่ต้องเยอะอะ อิสระสบายสบายเบา อืมเนี่ยสิ่งที่แบบ เขาคิดแล้วมองคุณเป็นคนแบบเนี้ย การไพ่ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์ กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้อาขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ